แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความซวยความโชคร้ายแล้วเนี่ยคงไม่มีใครพ้นพ้นเธอคนนี้ไปได้นะครับสำหรับเบลล่า
อืม ค่ะ
ราณีนั่นเอง
อ่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อปลายปีที่ที่ผ่านมาไปรับงานอีเวนท์ที่เชียงใหม่นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยถูกเบี้ยวค่าตัวนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อ่า
ก็ต้องบอกว่าใครหนอ
ค่ะ
ช่างจะใจร้ายใจดำนะครับแหมทำกับคนสวยขนาดนี้ได้ลงคอนะครับอุตส่าห์ไปพบปะแฟนๆนะครับไกลถึงเมืองล้านนานะครับแต่งานนี้กลับโดนเบี้ยวค่าตัวซะอย่างนั้นครับสำหรับสาวเบลล่า
ใจร้ายใจดำอืม อืม
ราณีนะครับก็ออกมาเผยว่าถูกโกงค่าตัวเนี่ยหลักแสนเลยทีเดียวช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าไปรับงานแล้วก็ไปโชว์ตัวเรียบร้อยแล้วด้วยที่เชียงใหม่นะครับแต่กลับได้มาแค่สลิปปลอม
อืม อืม อ้าวทั้งนั้นเลย
สลิปปลอมนี่ขึ้นเงินได้ไหม
ไม่ได้ส
ไม่ได้ใช่ไหม
ิถ้าได้เขาไม่มีออกมาพูดอย่างนี้นะพี่เจี๊ยบ
เออ นะย้ำให้ชัดๆนะครับขึ้นเงินไม่ได้นะครับสลิปเนี่ยก็งานนี้เจ้าตัวยังเผยด้วยนะครับว่ายังมีเพื่อนศิลปินคนอื่นที่ก็โดนเคสนี้เหมือนกัน
อ่า เออ ค่ะ อ๋อเจ้าเดียวกันปะเนี่ย
นะครับแต่โชคดีกว่าตรงที่ยังไม่ได้ไป
แมว
กวนเดอะสตงเดอะสตาร์อะไรประมาณนี้นะตอนนี้ก็กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเตรียมดำเนินคดีความกันต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือเหมือนว่าเขาโอนตังเข้ามาให้แล้ว แต่ว่าพอเราไปเช็คดูมันไม่มีในบัญชี เราก็เลยถามแบบคนที่ไปวันรุ่งขึ้นเขาก็บอกว่าพอไปแล้วแบบในฮอคือของคือเกลี้ยงหมดแล้ว ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว ก็มีทั้งแบบแก๊งเดอะสตาร์มีอะไรอย่างนี้หลาย ๆ คนเหมือนกันค่ะ แต่คือเขายังไม่ได้ไปงานไอเราเนี่ยไปงานมาแล้วใช่ คือตอนนี้กำลังรวบรวมรวบรวมหลักฐานรวบรวมเอกสารอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เราจะมีพวกทีมงานช่างช่างไฟพวก stage พวกต่างๆด้วยอะค่ะ